ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วันนี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วัน นี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร
สวัสดีค่ะ พบกับทีมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้มินรับหน้าที่รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ตอนนี้เรามาติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในช่วงแรกกันเลยค่ะ รายงานจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ข้อมูลจากเว็บไซต์ IBKK นะคะ ในภาพรวมวันนี้คุณภาพอากาศดีถึงดีมาก ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวสีฟ้าค่ะ ข้อมูลวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 8 โมงเช้า ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะคะ ฝุ่น PM 2.5 ตรวจวัดได้ 6.7 ถึง 20.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐานคือไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วันนี้พบว่าไม่เกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ค่ะ จากแอปพลิเคชัน IBKK นะคะ วันนี้จะพาไปดูที่สวนวชิระเบญจทัศน์เขตจตุจักรค่ะ ค่า PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ อยู่ที่ 6.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศดีมากค่ะ หากท่านต้องการทราบข้อมูลรายชั่วโมงนะคะ ให้คลิกที่เมนูข้อมูลรายชั่วโมงค่ะ จะแสดงค่าการตรวจวัดรายชั่วโมงขึ้นมาให้ค่ะ และหากบริเวณที่ท่านอยู่นะคะ ไม่มีจุดตรวจวัดให้คลิกที่เมนูหากอยู่ไกลจากจุดตรวจวัดค่ะ จะแสดงค่าคุณภาพอากาศใกล้เคียงภายในรัศมี 5 กิโลเมตรขึ้นมาให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในแอปพลิเคชันยังมีการพยากรณ์คุณภาพอากาศล่วงหน้านะคะ ในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันถัดไปค่ะ และหากต้องการทราบข้อมูลในพื้นที่อื่นนะคะ ให้คลิกที่เมนูแผนที่ค่ะ จะแสดงเขตให้ท่านเลือกได้ค่ะ ปัจจัยที่นำไปสู่การสะสมตัวของฝุ่นละอองนะคะ มีทั้งปัจจัยที่สามารถควบคุมได้และไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ปัจจัยที่สามารถควบคุมได้นะคะ คือการเผาในที่โล่ง จากการติดตามตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตผ่านดาวเทียมจากหน่วยงานนาซานะคะ พบจุดความร้อนในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันที่ 17 มิถุนายน 2568 จำนวน 1 จุดค่ะ อยู่บริเวณเขตทุ่งครุ ซึ่งเป็นเหตุเพลิงไหม้หญ้าค่ะ ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว หากพบเหตุการณ์เผาในที่โล่งนะคะ ให้โทรแจ้ง 199 และแอปพลิเคชัน Traffy Fondue ค่ะ เพราะการเผาไหม้เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ คาดการณ์สภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อฝุ่น PM 2.5 นะคะ คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้คาดการณ์ว่า ในช่วงวันที่ 18 ถึง 26 มิถุนายน 2568 การระบายอากาศนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์อ่อนและอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ขณะเกิด inversion ใกล้ผิวพื้น แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนตกนะคะ จึงคาดว่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองจะมีแนวโน้มทรงตัวถึงมีค่าต่ำ และคาดการณ์วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ คาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครของกรมควบคุมมลพิษ ในช่วงวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน ฝุ่น PM 2.5 นะคะ จะมีแนวโน้มไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลสนับสนุนจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมควบคุมมลพิษค่ะ สำหรับมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ของกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตนะคะ เข้มงวดในการตรวจแหล่งกำเนิดมลพิษเป็นประจำเดือนละ 2 ครั้ง สำหรับแผนการตรวจแหล่งกำเนิด PM 2.5 ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2568 มีการตรวจสถานประกอบการโรงงาน 13 แห่งในพื้นที่ 4 เขต ตรวจสถานที่ก่อสร้าง 7 แห่งในพื้นที่ 3 เขต ตรวจแผ่นปูน 10 แห่งในพื้นที่ 5 เขต ตรวจพื้นที่ถมดินท่าทราย 1 แห่งในพื้นที่ 1 เขต ตั้งจุดตรวจสอบตรวจจับรถยนต์ปล่อยควันดำ 10 จุด และตรวจรถควันดำในสถานที่ต้นทาง 10 แห่งในพื้นที่ 4 เขตค่ะ ดังเช่นทุกวันนะคะ ขอฝากติดตามตรวจสอบค่าฝุ่น PM 2.5 จากแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ AirBKK เยี่ยมชมเพจ Facebook ที่ขึ้นบนหน้าจอ และสามารถสแกน QR Code แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ที่เห็นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ช่วงแรกไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอเชิญพบกับช่วง 1 นาทีกับ PR สสลได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ1นาทีกับ PR สสลในวันนี้นะครับดีใจกลับมาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับทุกท่านนะครับเนื่องด้วยวันปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่3เข้าไปที่4แล้วนะครับสำหรับการพัฒนาในเรื่องของสวน15 นาทีของกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็น major หลักในการที่จะดำเนินการในการพัฒนาสวน15 นาทีแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับสำนักงานเขตต่างๆด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป้าหมายที่เรา เคยตั้งไว้จาก500แห่งนั้นปัจจุบันนี้เรามี พื้นที่สวนกันกี่แห่งแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปนั้นบางคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจว่าสวน15 นาทีนั้นคืออะไรนะครับที่เรา ตั้งเป้าหมายกันไว้นะครับก็คือสวน15 นาทีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อแล้วก็เป็นกำแพงกรองฝุ่นนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงและสะดวกในระยะทางไม่เกิน800 เมตรจากถิ่นที่อยู่อาศัยของประชาชนนะครับแล้วก็ เป็นการพัฒนาโครงการเนี่ย เป็นพื้นที่เดิมด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่ใหม่ด้วยนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งทุกๆคนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้ในการพัฒนาสวน15 นาทีนะครับทีนี้อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 นะเรามาดูกันว่าตอนนี้พื้นที่เป้าหมายที่เรามีอยู่ในมือนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งพื้นที่เก่าและพื้นที่ใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 325 แห่งนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการหมายถึงว่าอยู่ในระหว่างการเตรียมการดำเนินการก่อสร้างดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ย177 แห่งเสร็จสิ้นแล้วเปิดบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใช้บริการได้แล้วทั้งหมด 208 แห่งนะครับอันนี้มีข้อมูลรวมถึงมี QR code ให้สแกนดูด้วยว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างที่มีสวน15 นาทีที่ดำเนินการเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ พี่น้องประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้ในระยะทางไม่เกิน 800 เมตรนะครับบางที่นั้นใกล้กว่าด้วยนะครับแค่ 10-15 เมตรก็ถึงแล้วนะครับทีนี้ เราจะมาดูว่าจากการที่เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ ร่วมกับตัวแทนจาก มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการร่วมนะครับทั้งจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชกลุ่มวีปาร์คอาจารย์จาก คณะสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยร่วมกันลงพื้นที่ตรวจพร้อมกับกลุ่มงานวิชาการนะครับแล้วก็เลขานุการในแต่ละกลุ่มเขตต่างๆซึ่งกรุงเทพมหานครนะแบ่งเป็น6กลุ่มเขตนะครับทีนี้เราก็ไปดูกันว่าเราประเมินไปแล้วเนี่ยกี่สวนจากเมื่อกี้นะที่เราดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย208แห่งเนาะ เราไปตรวจแล้วเนี่ย194แห่งนะครับแล้วก็จำนวนเขตที่ตรวจไปแล้วเนี่ย30เขต นะครับทีนี้เรามาดูกันว่า จำนวนสวนที่ผ่านการประเมินเนี่ยตอนนี้มี180แห่งแล้วก็ยังมีคลุกคลิกคลุกคลิกนะฮะที่ยังต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอีก14แห่ง แล้วเราก็มาแอบ spoil นะฮะอันนี้ในอันนี้เป็นหน้าข้อมูลภาพรวมที่เราเอามาให้ทุกท่านดูนะครับมีแอบ spoil top 5นะฮะที่ผ่านการประเมินได้รับคะแนนสูงสุดนะครับเรามาดูกันอันแรกก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสวนรักษาสุขนะครับจากกลุ่มเขตกรุงธนใต้นะอันนี้ได้คะแนนมากที่สุดเลยนะครับจากสำนักงานเขตบางบอนนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับสำนักงานเขตบางบอนด้วยนะครับส่วนอันตามมาอันที่2นี่ก็คือสวนพญาไทพิรมนะครับจากกลุ่มเขตกรุงเทพกลางนะครับจากสำนักงานเขตพญาไทอันนี้เป็นลำดับที่2ลำดับที่3ก็สวนวังใหม่สวนไหมวังอ้ายแป้งนะครับจาก กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือนะสำนักงานเขตสายไหมนะครับแล้วก็ลำดับที่4เนี่ยสวนไผ่คลองลำแขกนะครับจากกรุงเทพตะวันออกนะครับจากสำนักงานเขตหนองจอกแล้วก็ลำดับที่5 top 5นี้ของเราก็คือสวนวัดหัวลำโพงลุกขนิเวศนะครับจากกรุงเทพใต้สำนักงานเขตบางรักจะเห็นได้ว่าใน top 5เนี่ยมีกรุงเทพใต้เนี่ย2ที่นะครับแล้วก็กรุงเทพกลางกรุงเทพเหนือกรุงเทพตะวันออกตอนนี้ กรุงธนใต้นะครับแล้วก็กรุงเทพใต้ขออภัยนะฮะกรุงธนใต้กับกรุงเทพใต้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยังมีอีก2กลุ่มเขตนะที่ยังไม่ได้เข้าสู่ top 5เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียใจไปนะครับยังมีเวลาในการพัฒนาพื้นที่ในการแล้วก็ให้ทันการประเมินนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นคร่าวๆเอามาให้ดูนะฮะว่าจากการ1เดือนเต็มๆเนี่ยที่เราออกไปตรวจ ประเมินสวน15 นาทีเนี่ยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนแล้วก็สำนักงานเขตต่างๆทั้งผู้อำนวยการเขตผู้ช่วยเขตหัวหน้าฝ่ายรักษานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาให้ความร่วมมือในการตรวจประเมินสวน15 นาทีอย่างดีเยี่ยมเลยแล้วก็มาเล่า สตอรี่สวนต่างๆให้ฟังบางเขตนั้นมีสวน7แห่ง8แห่งหรือ10แห่งก็อยู่ที่ศักยภาพในการพัฒนาพื้นที่สวนแล้วก็ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นินจาก็มีภาพน่ารักน่ารักนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราไปตรวจประเมินสวน15 นาทีเอามาฝากทุกท่านนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับแล้วก็ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้น อย่าลืมนะครับทุกท่านสามารถร่วม นะฮะในการพัฒนาสวน 15 นาทีหรือว่าเราจะเสนอพื้นที่ที่จะพัฒนาสวน 15 นาทีได้โดยส่งข้อมูลมาได้ที่สำนักสิ่งแวดล้อม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านด้วยภาพน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็พบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
When I'm recording in the house. Waking up to morning light, feeling so alive. Sunshine through the window makes my spirit thrive. Coffee in my favorite cup, a little time to think. These simple joys of life, they give me all I need. Simple joys, simple pleasures, moments that we treasure. Laughter with friends, love that never ends. In these simple joys, I find my happiness. Walking through the park, nature all around. Birds are singing sweetly, such a lovely sound. Holding hands with you underneath the trees and